คุณผู้ชมคะเก๋ยังอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีค่ะ สวยงามมากเลยค่ะข้างหลังค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็มีสะพานเดินทอดยาวลงมาค่ะ รอบๆอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็บนอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะคะ นี่เลยค่ะ อาหารมากมายเลยค่ะ มีทั้งปลานิลค่ะ นี่มาที่นี่ต้องกินปลานะคะ เป็นปลานิลค่ะ ตัวใหญ่มาก วัดขนาดกันเลยค่ะ นี่ ใหญ่กว่าหน้าอีกนะ <laughs> ใหญ่มากจริงเลยค่ะ ปลานิลเผาเกลือนะคะ ทานกับขนมจีน แล้วก็ส้มตำปลาเค็มนะคะยำวุ้นเส้น แล้วก็สลัดผักนี่ค่ะ มีคนยื่นมาอีกตัวนึงแล้วค่ะ ตัวเดียวไม่พอค่ะ ต้องสองตัวค่ะ ใหญ่มากจริงๆเลยเก๋ชิมปลาก่อนนะเมื่อกี้ชิมส้มตำไปก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> ชิมปลาค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใครอยากจะทานเป็นแป้งด้วยก็เติมขนมจีนเข้าไปค่ะ
เอานี่นี่ตัวนึงก่อน
เนื้ออร่อยมากเลยค่ะ สดมากค่ะ
ค่ะ ดิ้นดิ้นเลยค่ะที่เราเอามา <laughs> ดิ้นดิ้นค่ะ
ดิ้นดิ้น แต่ว่าในนี้ไม่ดิ้นนะคะ เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว อืม
มาพุทธมานั่งนี่เดี๋ยวเรา
เนื้อปลาไม่คาวเลยค่ะ ปกติปลานิลนี่จะเป็นปลาน้ำจืด เวลากินนี่จะมีรสชาติของกลิ่นของดินเนาะ แต่ว่าปลาที่นี่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ อร่อยมากนะ แล้วก็ส้มตำค่ะ เมื่อสักครู่ชิมไปนิดนึงแล้ว ใส่ปูเค็มด้วยค่ะ อร่อยค่ะ ทริปอุตรดิตถ์นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ มาทั้งทุเรียนนะคะ สุดๆเลยค่ะ แล้วก็มาทั้งที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีตรงนี้นะคะ การมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะ มาทางมาได้หลายทางนะคะ มาด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าเก๋เนี่ยมาทางรถไฟค่ะ รถไฟก็มีหลายขบวนนะคะ เก๋มาช่วงเช้าเป็นขบวนด่วนพิเศษ ก็ประมาณหกชั่วโมง ก็มาถึงที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ข้างๆทางรถไฟก็จะเจอถนนสายผลไม้ที่เราไปนะคะ จะเป็นทุเรียนทั้งสายเลย แต่ว่าถนนสายผลไม้นี่ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ หมดหน้าทุเรียนก็จะเป็นลังสาดเป็นสับปะรดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็มาที่เมืองลับแลค่ะ เมืองลับแลนี่ก็จะเป็น ทุเรียนจริงๆเลยค่ะนะคะ ใครที่ เอ่อ ชอบทุเรียน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ทุเรียนนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ เมืองลับแลนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็นอกจากกินอร่อยแล้ว มีลุ้นเพื่อความสนุกสนานด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองเราจะไม่ทราบเลยว่าข้างในเนี่ยมันจะรสชาติเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไงนะคะ ลุ้นด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้มาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีนะคะ มาที่ท่าปลาห้วยน้ำรีก็ต้องกินปลานะ อย่าลืมสั่งปลานะ ปลาตัวใหญ่มาก อืม จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลย อาหารการกินเพียบพร้อมนะคะ ผลไม้หลากหลายทุกชนิดค่ะ ทั้งปีมาได้เลยนะคะ ที่อุตรดิตถ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ จะไปทานปลาค่ะ